เป็นความเสี่ยงของทางพม่าด้วยค่ะคุณได้รัสเซียมาถ่วงดุลแน่ๆอย่างมีสมดุลเลยแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือผลประโยชน์แห่งชาติอธิปไตยบางอย่างเนี่ยรัสเซียจะเข้ามาคุมคุณยอมไหมเพราะว่าทุกวันนี้แค่จีนเข้ามาควบคุมจัดระเบียบความมั่นคงและสันติภาพทหารพม่าก็อึดอัดมากๆอยู่แล้ว ถ้าดึงรัสเซียเข้ามาถ่วงดุลแบบอ่อนๆหน่อยคล้ายๆกับว่าทำให้จีนกลัวหรือสะดุ้งบ้างว่าเอ้ยจีนอย่านึกนะว่าคุมพม่าได้เจ้าเดียวกองทัพพม่าสามารถดึงดึงภาพของรัสเซียเข้ามาเพิ่มน้ำหนักเพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้กับจีนได้มินอองไลน์เนี่ยแสดงท่าทีเลยว่าจะเปิดพื้นที่พม่าหลายจุดให้รัสเซียเข้ามาอ่าและจะเข้ามาแทนที่จีนเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วยังไม่มาเต็มๆนะครับแต่คล้ายกับว่าเขียนภาพแบบนี้ให้จีนประหวั่นพรั่นพรึงไปก่อนอะไรแบบนี้ซึ่งผมว่าก็ได้ผลเป็น nature ปกติของจิตวิทยาในระบบการถ่วงดุลอำนาจทางการเมืองระหว่างประเทศอยู่แล้ว เวลาดึงรัสเซียเข้ามาปั๊บเนี่ยจีนอาจจะระแวงอาจจะกังวลแต่จะไม่ได้มีระดับความระแวงกังวลมากเท่ากับไปดึงสหรัฐอเมริกาหรือดึงสหภาพยุโรปหรือญี่ปุ่นเข้ามามันก็ทำให้อำนาจต่อรองของทหารพม่าเนี่ยมันก็ได้ดุลมากขึ้นนะครับอาจจะชะลอระยะเวลาที่กองทัพพม่าจะพ่ายแพ้เยอะๆเนี่ยกลายเป็นสามารถจะยืนระยะอย่างปลอดภัยได้บางจุดสามารถยื้อเวลาได้บางส่วนซึ่งมันเป็นยุทธวิธีที่ทหารพม่าถนัดแล้วชอบอยู่แล้วนะครับก็คือการการยืดเวลา
ที่ผ่านมาไม่เป็น แต่ว่าคือถ้ามีความแนบแน่นกันไปในอนาคตนะคะ คือจากมุมมองทางประวัติศาสตร์ จากบทบาทหรือว่ารูปแบบการสานความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับรัสเซียเนี่ย รัสเซียจะไม่เป็นภัยคุกคามกับพม่าในอนาคตใช่ไหมคะ
ผมคิดว่า เรื่องบทบาทมหาอำนาจในบางประเทศเนี่ยมันก็อยู่ที่ รัฐบาลหรือผู้มีอำนาจในประเทศนั้นที่จะบริหารความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอย่างเหมาะสมด้วย แน่นอนครับรัสเซียไม่ได้สร้างความหนักใจให้กับทหารพม่าแต่ว่าถ้าวันดีคืนดีทหารพม่าไปพึ่งรัสเซียมากจนเกินไปหรือว่าไปปล่อยให้มีทหารรัสเซียหรือทหารรับจ้างอะไรต่างๆแวกเนอร์เนี่ยเข้ามามากจนเกินไปแล้วมันบริหารจัดการระบบความมั่นคงไม่ได้ไปปลดอาวุธเขาไม่ได้ใช่ไหมครับมันมันก็อาจจะมีปัญหาตามมานะในในเรื่องของการบูรณาการทางสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือระบบความมั่นคงโดยทั่วไปนะครับแบบทหารสายโหดที่มาจากทางยุโรปนะครับหรือคนที่มีพื้นภูมิเป็นนักโทษต้องขังคดีต่างๆแล้วฆ่าแบบโหดเนี่ยมามาจากรัสเซียและโซนยุโรปใช่ไหมครับเวลาเข้ามาในพม่าในเอเชียก็ไปเจอกับผู้คนที่นะครับไม่ไม่ได้คุ้นชินนะครับเพราะฉะนั้นการฆ่าก็ฆ่าได้แบบเลือดเย็นน่ะนะครับไม่ไม่ต้องลังเลอะไรเลยอะไรทำนองนี้แล้วถ้าคนเหล่านี้ไปตกค้างอยู่ในชุมชนอะไรต่างๆเนี่ย มันบูรณาการมันก็ยากใช่ไหมครับเวลาทำให้เกิดความกลมกลืนในกลุ่มชุมชนก็มีการแบ่งพวกแบ่งอะไรต่างๆก็จะมีความความขัดแย้งกันเกิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่ต้องระวังไว้อยู่แล้วนะครับแต่แต่เมื่อไปเปรียบเทียบกับจีน ผมคิดว่าทหารพม่าน่าจะระแวงจีนมากกว่าเพราะว่าสิ่งที่จีนทำหลังจากรัฐประหารโดยเฉพาะการสนับสนุนกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยมันทำให้ทหารพม่าพูดไม่ออกเลยนะครับเพราะว่าเขารู้ดีอยู่ว่าปักกิ่งคุนหมิงยูนานเข้าช่วยนะครับฝ่ายกองกำลังชาติพันธุ์ซึ่งมันทำร้ายจิตใจทหารพม่ามากแต่ทหารพม่าไม่มีทางเลือกนะครับก็ต้องเลยตามเลยก็ปล่อยไปบ้างอะไรทำนองนี้เพราะว่า ยังต้องพึ่งจีนอยู่เพราะว่าจีนก็เป็นมหาอำนาจในเอเชียที่มีอำนาจมากแล้วก็ไม่เคย ที่จะ กดดันทหารพม่าในลักษณะที่ไปแทรกแซงกิจการภายในแบบโท่งๆชัดๆนะนะครับแบบแบบที่ทหารพม่ากลัวว่าตะวันตกจะทำเนี่ยจีนไม่ทำแต่เพียงแต่ระยะหลังๆเนี่ยจีนเริ่มจะทำใช่ไหมครับเฮ้ยขบวนการสันติภาพใช่ไหมครับทหารพม่านะครับกลุ่มต่างๆเนี่ยเองต้องฟังข้าใช่ไหมครับถ้าไม่ฟังปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเจอกับอะไรอะไรทำนองนี้นะครับวันนี้สิ่งนี้มันก็ทำให้ให้ทหารพม่าก็เริ่มกลัวเริ่มหวาดระแวงมากขึ้นนะครับ
ดังนั้นคือถ้าวัตถุประสงค์ที่จะจ้างกลุ่มแวกเนอร์มานะคะแล้วก็การสานสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียเนี่ยจะสามารถที่จะถ่วงดุลอำนาจกับจีนได้จริงๆไหมคะอาจารย์ประเมินยังไงคะผลลัพธ์ในการที่จะบรรลุเป้าหมายในการถ่วงดุลอำนาจจีน
อ่ามันก็ไอการถ่วงดุลอำนาจมันก็มีข้อพึงระวังนะครับ นั่นก็คือถ้ากลัวมหาอำนาจชาติหนึ่งแล้วเอาอีกชาติหนึ่งมาถ่วงดุล แล้วถ่วงให้มันเท่าๆกันนั่นก็คือคุณก็ต้อง อาจจะผ่าเขตอิทธิพลในประเทศออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันหรือป้อนโควต้าทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนการค้าขายอาวุธต่างๆให้มันเท่าๆกันนะครับเพื่อจะให้รัสเซียเนี่ยเข้ามาถ่วงกับจีนแบบเท่าๆกันอะไรทำนองนี้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็เป็น เป็นเป็นความเสี่ยงของทางพม่าด้วยทางหนึ่งคือหนึ่งก็คือคุณได้รัสเซียมาถ่วงดุลแน่ๆอย่างมีสมดุลเลยแต่อีกส่วนหนึ่งก็คืออ่า ผลประโยชน์แห่งชาติอธิปไตยบางอย่างเนี่ยรัสเซียจะเข้ามาคุมคุณยอมไหมใช่ไหมครับผมคิดว่าเขาก็เขาก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้แค่จีนเข้ามาควบคุมจัดระเบียบความมั่นคงและสันติภาพเนี่ยทหารพม่าก็อึดอัดมากๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีประเทศอื่นเข้ามากดดันอีกมันมันเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาอยู่แล้วในแง่ของแก่นนโยบายต่างประเทศพม่าหรือนโยบายป้องกันประเทศของกองทัพพม่าโดยรวมไม่ไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วนะครับแต่คราวนี้ถ้า ดึงรัสเซียเข้ามาถ่วงดุลแบบอ่อนๆหน่อยนะครับคล้ายๆกับว่าทำให้จีนกลัวหรือสะดุ้งบ้างว่าเอ้ยจีนอย่านึกนะว่าคุมพม่าได้เจ้าเดียวนี่ยังมีรัสเซียนะนะครับเอารัสเซียมาดูท่าเรือน้ำลึกทวายรัสเซียมาสำรวจทรัพยากรต่างๆสิรัสเซียมาเล่นเรื่องโครงการพัฒนานิวเคลียร์หน่อยนะครับพัฒนาพลังงานเพื่อสันติก็ได้นะครับแต่ว่าคนใครๆก็จะคิดต่อนะครับว่าพัฒนานิวเคลียร์แบบสันติเป็นการใช้พลังงานแต่ มันดีลกับกองทัพพม่าก็อาจจะใช้เป็นในเรื่องของการทหารได้ด้วยไหมแล้วมันจะสั่นสะเทือน เสถียรภาพความมั่นคงในเอเชียโดยเฉพาะจีนกับอินเดียยังไงบ้างอะไรทำนองนี้ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ กองทัพพม่าสามารถดึง ดึงภาพของรัสเซียเข้ามาเพิ่มน้ำหนักเพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้กับจีนได้ถ้าเราเชื่อนะครับว่าท่าทีจีนที่เปลี่ยนไปในการมาง้อนงอนะครับมินอองหลายที่กรุงเนปิดอร์เลยแล้วก็มี message ที่คมเฉียบนะครับเด็ดขาดกดดันนะครับต่อกองทัพตะอาง ที เอ็น แอล เอ หรือพวกกองทัพชาติพันธุ์เนี่ยให้ฟังจีนเชื่อฟังจีนมากขึ้นแล้วจีนสั่งให้ไปเจรจากับทหารพม่าไอ้ท่าทีแบบนี้อยู่ๆมันพลิก มันพลิกได้ยังไงใช่ไหมครับไอ้การพลิกเนี่ยถ้าดูโมเมนตัมในช่วงพัฒนาการทางการเมืองการทูตมันจะล้อรับกับนะครับช่วงจังหวะไม่กี่เดือนมาเนี้ยนะครับที่มินอองไลน์เนี่ยแสดงท่าทีเลยว่าจะจะเปิดพื้นที่พม่าหลายจุดให้รัสเซียเข้ามา อ่าแล้วจะเข้ามาแทนที่จีนเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วยังไม่มาเต็มๆนะครับแต่คล้ายกับว่าเขียนภาพแบบนี้ให้จีนประหวั่นพรั่นพรึงไปก่อนอะไรเนี้ยซึ่งผมว่าก็ได้ผล มันก็เป็นเป็น nature ปกติของจิตวิทยาในระบบการถ่วงดุลอำนาจทางการเมืองระหว่างประเทศอยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นคือทั้งการถ่วงดุลอำนาจโดยการสานสัมพันธ์กับรัสเซียนะคะ แล้วก็การที่จะถ่วงดุลกับจีนเนี่ยดูจะเป็นสิ่งที่เพิ่มโอกาสในการสร้างชัยชนะให้กับทางกองทัพพม่าได้มากกว่าในช่วงที่ผ่านมาที่ค่อนข้างจะเพลี่ยงพล้ำหรือเปล่าคะอาจารย์
ผมคิดว่ามันมันก็ช่วยได้นะครับเพราะว่า หนึ่งก็นำรัสเซียเข้ามา ลดความเข้มข้นของอิทธิพลจีนแต่ขณะเดียวกันจีนก็ว่าทหารพม่าว่ารัสเซียมากไม่ได้ นะครับเพราะว่าจีนก็ถือว่าเป็นมิตรกับรัสเซียถูกไหมครับ ถ้าสหรัฐอเมริกาเรืองอำนาจมากจีนกับรัสเซียก็ต้องจับมือกันโดยอัตโนมัติเพื่อต่อต้านความเป็นหนึ่งทางการเมืองโลกของสหรัฐแต่แน่นอนครับในบางพื้นที่ในบางบริเวณมันก็อาจจะมีทั้งความร่วมมือและความ ขัดแย้งกันบ้างคุมเชิงกันบ้างระหว่างจีนกับรัสเซียแล้วผมยกตัวอย่างแล้วกันเช่นในภูมิภาคเอเชียกลางอย่างเช่นคาซัคสถานซึ่งว่าเป็นจุดจุดหัวใจสำคัญของยูเรเชียถูกไหมครับ ทีนี้เนี่ย จีนเองก็เข้าไปพัฒนาสัมพันธ์กับคาซัคสถานมากเลยทีเดียวนะแล้วท่าทีของรัสเซียก็แทนที่รัสเซียจะยินดีเต็มที่ใช่ไหมครับว่าจีนเข้ามาช่วยคาซัคสถานแต่รัสเซียก็ก็อาจจะมีทั้งความร่วมมือและอาจจะต้องแข่งขันกับจีนบ้างเพราะอย่าลืมว่าคาซัคสถานหรือหลายประเทศในเอเชียกลางเคยตกอยู่ใต้ร่มสหภาพโซเวียตมาก่อนแล้วก็เป็นประตูหลังบ้านใช่ไหมครับของระบบความมั่นคงของรัสเซียด้วยเพราะฉะนั้นรัสเซียควรจะต้องอ่า ดูแล ควบคุมผลประโยชน์แต่เจ้าเดียวนะแต่จีนเข้ามาเนี่ยจีนก็มาแย่งส่วนแบ่งตรงนี้กับรัสเซียเพราะฉะนั้นในเคสของคาซัคสถานหรือรัฐในเอเชียกลางเนี่ยมันมันก็เป็นตัวบ่งชี้ได้ว่าก็เป็นสนามถ่วงดุลอำนาจระหว่างจีนกับรัสเซียแต่จีนกับรัสเซียก็ไม่ได้ขัดกันมากเพราะเขาก็ยังร่วมมือกันอยู่อะไรทำนองเนี้ยมันก็เป็นปัญหาที่แบบว่า กลืนกลืนกันไปแนบเนียนกันไปอย่างเงี้ยของพม่าก็เหมือนกันนะครับของพม่าเนี่ยเวลาดึงรัสเซียเข้ามาปั๊บเนี่ยจีนอาจจะ ระแวงอาจจะกังวลแต่จะไม่ได้มีระดับความระแวงกังวลมากเท่ากับไปดึงสหรัฐอเมริกาหรือดึงสหภาพยุโรปหรือญี่ปุ่นเข้ามาใช่ไหมครับนี่คือความแตกต่างเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเนี้ยคนที่จะได้ประโยชน์ก็คือกองทัพพม่าเพราะหนึ่งกองทัพพม่าก็ได้อาวุธยุทโธปกรณ์ได้ทหารรับจ้างแวกเนอร์หรือได้อะไรต่างๆจากทางรัสเซียแต่ขณะเดียวกันกองทัพพม่าก็ได้ประโยชน์จากจีนเพราะจีนแทนที่จะไป เปิดหน้าชกกับทหารพม่าเต็มๆแล้วไปหนุน นะครับกองกำลังชาติพันธุ์บางกลุ่มเนี่ยกลายเป็นจีนกลับกดดันกองกำลังชาติพันธุ์ให้มาเจรจากับทหารพม่าแต่ทหารพม่าก็ต้องมีข้อแม้ว่าจะต้องช่วยรักษาผลประโยชน์จีนสร้างเสถียรภาพของระเบียงเศรษฐกิจหรือท่อก๊าซต่างๆของจีนเนี่ยให้อุ่นใจมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราดูกันลึกๆจริงๆแล้วเนี่ยทหารพม่ามีแต่ได้กับได้นะครับ ในในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ที่ที่มีต่อทางทางรัสเซียกับกับทางจีนแต่ว่าทีนี้ถ้าทหารพม่าจะได้เปรียบเสียเปรียบอย่างไรต่อเราก็ต้องไปดูที่ฝ่ายต่อต้านรัฐบาล เอ็น ยู จี กองกำลังชาติพันธุ์หรือมหาอำนาจหรือประเทศอื่นๆด้วยเช่นสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับอินเดียหรือแม้กระทั่งประเทศไทยเองเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเหล่านี้ก็จะ เข้าไป อยู่ในกระบวนการวิเคราะห์คำนวณว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฝ่ายที่ทำสงครามกลางเมืองในพม่าฝ่ายไหนจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
แล้วจากเหตุการณ์นี้อาจารย์ประเมินว่าถึงขั้นจะทำให้โอกาสของสงครามกลางเมืองหรือการสู้รบที่ยืดเยื้อมาเกือบปีเนี่ยมันกำลังจะใกล้เข้าสู่จุดจบแล้วหรือยังคะ เพราะว่าคือท่าทีจากทางจีนถ้าลดการสนับสนุนนะคะ แล้วดูทางทหารพม่าก็จะมีความได้เปรียบขึ้นมาจากทั้งการสานสัมพันธ์จากรัสเซียด้วยเนี่ยนะคะ โอกาสที่จะชนะ กลุ่มต่อต้านเนี่ย ก็ดูมีสูงขึ้นนะคะ สงครามจะจบในเร็วๆนี้หรือเปล่า
มันก็ทำให้อำนาจต่อรองของทหารพม่าเนี่ยมันก็ได้ดุลมากขึ้นนะครับหรืออาจเขาอาจจะ อาจจะชะลอระยะเวลาที่กองทัพพม่าจะพ่ายแพ้เยอะๆเนี่ยกลายเป็นสามารถจะยืนระยะอย่างปลอดภัยได้บางจุดสามารถยื้อเวลาได้บางส่วนซึ่งมันเป็นยุทธวิธีที่ทหารพม่าถนัดแล้วชอบอยู่แล้ว นะครับก็คือการการยืดเวลา รบยืดเยื้อหน่วงเวลาเพื่อยืดเวลาให้ทหารพม่าพร้อมมากขึ้นได้เปรียบมากขึ้นแล้วก็ไปเจรจากับฝ่ายตรงข้ามในลักษณะที่ไม่เสียเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปดู การตอบโต้ของฝ่ายต่อต้านและกองทัพชาติพันธุ์เช่นพวกพวกปลอง ที เอ็น แอล เอ นะครับพวก เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ โกกั้ง ยู ดับเบิลยู เอส เอ กองทัพสหรัฐว้าเขาจะมีไม้เด็ดอะไรในเมื่อจีนบอกให้เขาเนี่ยนะครับอย่าไปรบอะไรอีกแล้วนะครับให้เตรียมเจรจากับทหารพม่าแต่เขาอาจจะงัดไม้เด็ดออกมานะครับว่าเออคุณบอกก็บอกมันดิแต่ฉันก็จะรบบางส่วนและฉันจะชิงพื้นที่มาบางส่วนเพื่อให้มีอำนาจต่อรองได้เยอะที่สุดอะไรทำนองนี้มันเป็นไปได้เพราะตอนนี้ทหารว้าแดงเขาก็ เรียกคนชาวว้าใช่ไหมครับชายว้าชายชาวว้าที่ไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยให้กลับมาอยู่ในระบบการเกณฑ์ทหารนะครับก็ก็เตรียมไว้หลายพันนายเหมือนกันก็น่าน่าจะมีการชิงพื้นที่บางส่วนในเขตรัฐฉานดังนั้นก็เท่ากับว่าจีนก็ขู่ไปแล้วอ่ะแต่เขาเรียกทหารมาเยอะขึ้นแสดงว่าพวกว้าก็อาจจะมีไม้ตายเด็ดของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยในในการรักษาเขตอิทธิพลรักษาผลประโยชน์รัฐบาล เอ็น ยู จี น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าถ้าจีนออกมาเชียร์ทหารพม่ามากรัฐบาล เอ็น ยู จี ก็จะต้องยิ่งบอกให้สหรัฐอเมริกาบอกให้ตะวันตกเนี่ยเข้ามาช่วยใช่ไหมครับซึ่งจีนก็จะต้องตั้งป้อมอยู่แล้วว่ามันมันจะมีมาตรการตอบโต้สิ่งเหล่านี้ยังไงและณวันนี้รัฐบาล เอ็น ยู จี กับกองกำลัง พี ดี เอฟ ประกาศแล้วนะว่า ท่าทีของประเทศจีนแบบนี้นะครับมันดูถูกประชาชนชาวพม่ามากเลยที่รักประชาธิปไตยเพราะเท่ากับจีนไปถือหางทหารพม่านะครับสิ่งนี้เองทำให้รัฐบาล เอ็น ยู จี เนี่ยดูเหมือนเสียงแข็งแรงขึ้นเหมือนกันนะครับว่าเขาก็พร้อมเหมือนกันที่จะสู้เต็มที่ระดมพลเต็มที่และแมสเสจที่เขาส่งมาก็อาจจะหมายถึงถ้าจีนยังมีท่าทีอย่างนี้อยู่เนี่ยนะมหาอำนาจอื่นก็จะช่วยเขา <laughs> ใช่ไหมครับซึ่งจีนก็จะต้องแบบเออต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่าว่าว่าจะทำยังไงนะครับแต่นี่ผมตอบคำถามคุณกีต้าร์อย่างนิดนิดหนึ่งว่า ในมุมของทหารพม่าเองเขาต้องการยื้อเวลาเพื่อจะนำไปสู่การจัดการเลือกตั้งในปีหน้านะครับเป้าหมายของเขาก็คือทำทุกอย่างให้มินอองไลน์กับโซวินลงจากหลังเสือได้ลงจากอำนาจได้ปลอดภัยยุติการประกาศสภาวะฉุกเฉินและนำไปสู่การพัฒนา ประชาธิปไตยแบบมีระเบียบวินัยนะครับซึ่งหมายถึงว่าจะต้องมีการเลือกตั้งนะครับพรรคการเมืองต่างๆก็จดทะเบียนพรรคการเมืองมีการสำรวจสัมมโนประชากรนะครับเพื่อเพื่อระบุตัวเลขของประชากรที่พร้อมจะเลือกตั้งนะพอเลือกตั้งได้ปั๊บเนี่ย ถ้าเขตเลือกตั้งมันพอเพียงและจัดเลือกตั้งได้คุณก็เปิดสภาได้คุณก็ฟอร์มคอรอมอได้คุณก็มีประธานาธิบดีใหม่ได้แต่มันอยู่ภายใต้การควบคุมช่วงเปลี่ยนผ่านโดยกองทัพเพราะฉะนั้นรัฐบาลใหม่น่าจะเป็นรัฐบาลผสมคือเป็นพรรค ยู เอส ดี พี หรือพรรคที่เป็นนอมินีของกองทัพมาผสมกับพรรคตัวแทนชาติพันธุ์บางกลุ่มและไปตั้งรัฐบาลผสม ยุติ พรรคที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับหรือพรรค เอ็น แอล ดี เนี่ยให้มาครองเสียงข้างมากในสภาเหมือนสมัยก่อนเนี่ยยุติเรื่องเหล่านี้ให้ได้นำไปสู่รัฐบาลผสมและรัฐบาลนั้นต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่เป็นมิตรต่อกองทัพห้ามแก้รัฐธรรมนูญปี สองพันแปด ห้ามลดบทบาททหารในทางการเมืองนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นแผนการของทหารพม่าเพราะฉะนั้นมาวันนี้ปีนี้จนถึงต้นปีหน้าเขาจะเอาทหารรับจ้างเขาจะเอาอาวุธยุทโธปกรณ์จากที่ไหนบางส่วนนะครับเขาจะนำทหารเกณฑ์แต่ละผัดแต่ละผัดเนี่ยให้ได้หลายๆหมื่นเขาจะนำองค์ประกอบเหล่านี้นะครับเข้ามาลบหน่วงเวลากับฝ่ายต่อต้านกับกลุ่มชาติพันธุ์แล้วพอลบหน่วงเวลาได้ ข้ามไปปีหน้าทหารพม่ายังอยู่กลุ่มอำนาจในเนปิดอยังอยู่นะครับแล้วควบคุมดินแดนได้บางส่วนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไฟเขียวในบางช่วงแบบว่าจัดเลือกตั้งได้
อืม
ใช่ไหมครับมันก็เข้ารถแมพที่เขาวางไว้เลยว่าเป็นประชาธิปไตยแบบมีระเบียบวินัยที่ทหารยังมีบทบาททางการเมืองครับแต่ว่า มันจะไปถึงสิ่งที่ผมเล่ามาเมื่อสักครู่นี้หรือไม่ฝ่ายต่อต้านก็ไม่ยอมแน่ๆมหาอำนาจบางประเทศก็คงไม่ยอมแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่ามันจะมีมีการเปลี่ยนแปลงพลิกโผอะไรยังไงอีกนะครับ